สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้เรามา unbox มือถือในราคา tier หมื่นกลางๆ ที่มีจอโค้งแบบเรือธงเลยนะ แล้วก็สเปคโอเค กล้องโอเค ดีไซน์ก็สวย นี่ก็คือ huawei nova 9 ค่ะ หลายๆคนที่ตามเรื่องมือถือมาเนี่ยก็เห็นบ่นกันเยอะเลยนะคะ ว่าอยากได้ huawei nova 8 แต่ว่าเขาไม่เข้าไทย รุ่นนี้เราได้แล้วค่ะ ตัวใหม่ล่าสุดเลย huawei nova 9 งั้นเดี๋ยวออยมาแกะกล่องให้ดูดีกว่าค่ะ นี่กล่องเขาจะเป็นขาวๆ clean ๆแบบนี้ แล้วก็มีโลโก้ nova ปึ้ง นี่ของออยจะเป็นสี Starry Blue ค่ะ สวยไหม มันจะมีแบบความไล่สีเหมือนแบบ metallic นิดนึง แต่สวยนะ บางมุมมันก็จะแอบสะท้อนชมพูเขามีให้เลือกหลายสีด้วยไปดูกันได้ แต่ว่าส่วนตัวเนี่ยออยจะชอบสีนี้ ซึ่งวัสดุของเขาเนี่ยก็จะเป็นผิว matte จับไปไม่เป็นรอยนิ้วมือ แต่ว่าขอบข้างเนี่ยจะเป็นขอบเงานะ ก็อาจจะเป็นรอยนิ้วมือง่ายนิดนึง แต่เห็นป่ะว่าขอบเขาบางมากเลย เพราะว่าเขาให้จอโค้งมาค่ะอันนา ซึ่งส่วนตัวออยเนี่ยจะชอบมือถือจอโค้งเป็นพิเศษเลย เพราะว่ามันได้ feel แบบพรีเมียมเหมือนเราใช้มือถือเรือธงเนาะอันนี้ราคาแค่หมื่นกลางๆ แล้วก็เวลาที่เราใช้งานเนี่ย เดี๋ยวออยเปิดหน้าจอให้ดู มันจะรู้สึกว่าเหมือนกับว่าเราไม่มีขอบจอเลยอะระหว่างที่รอเดี๋ยวดูด้านหลังก่อน นี่ ดูพรีเมียมป่ะ แล้วก็มีโลโก้โนวาใหญ่อยู่เหมือนกัน ตอนแรกออยดูไม่ออก แต่ว่ามันต้องเอียงข้างนี้ วัสดุเป็นพลาสติกนะคะ ซึ่งอาจจะไม่ได้ความคงทนมาก แต่ว่าเราจะได้ความเบาแล้วก็บางมา ดูดิ อย่างบางอะแล้วก็กล้องเขาก็สวยนะ มีกล้องใหญ่ 50 ล้านพิกเซล แล้วก็เลนส์ ultra wide 8 ล้านพิกเซล มี macro 2 ล้านพิกเซล แล้วก็เลนส์ depth อีก 2 ล้านพิกเซลค่ะ นี่หน้าจอมาแล้ว เห็นปะรู้สึกเหมือนไม่มีขอบข้างเลยป่ะ แล้วก็ขอบบนขอบล่างเขาเนี่ยก็ค่อนข้างน้อยนะคะ notch เขาก็เล็กๆเท่านั้นเอง รู้สึกเต็มตามาก จอเขาก็สวยด้วย ซึ่งส่วนตัวออยเนี่ยก็มีประสบการณ์ใช้มือถือจอโค้งเหมือนกันนะ เพราะว่าอย่างที่ออยบอกว่าส่วนตัวออยชอบมือถือจอโค้งเป็นพิเศษ หลายๆคนอาจจะกังวลว่าเอ๊ะเวลาแตกมันจะเปลี่ยนยากอะไรยากไหม ส่วนตัวออยใช้เนี่ยก็ยังไม่เคยทำแตกนะ เพราะว่ามันค่อนข้างคงทนเลยอะพอเป็นจอโค้ง แต่ว่าจะมีปัญหาเรื่องของการติดฟิล์ม เพราะว่าฟิล์มกระจกเนี่ยจะค่อนข้างหายาก แล้วเวลาติดเนี่ยบางครั้งก็จะ touch ไม่ค่อยติด ออยเลยจะชอบใช้เป็นฟิล์ม hydrogel มากกว่า แต่ว่าเนี่ยเขาจะติดฟิล์มมาให้แล้ว ก็จะรู้สึกหนึบๆนิดนึง แต่ใช้ไปก็ชินค่ะ แล้วก็ความเป็นจอโค้งเนี่ยหลายๆคนกังวลเนาะว่าเราถือแล้วเอ๊ะไปโดนตรงนู้นตรงนี้หรือเปล่า แต่ว่าออยถือก็โอเคนะ คือมือออยค่อนข้างเล็กด้วยถือกำลังดีเลย แล้วเครื่องนี้ก็ค่อนข้างเบาด้วย แต่ว่าถ้าเกิดใครกังวลเนี่ย เขาแถมเคสมาให้นะ เปิดให้ดู เขาแถมมาให้ครบทุกอย่างเลยค่ะปึ๊บอันนี้เป็นสายชาร์จกับอะแดปเตอร์ คือเราชอบหัวเว่ยมากเพราะว่าเขาแถมมาครบทุกอย่างไง แล้วก็มีเคสด้วยไม่ต้องหาเองติดฟิล์มก็มาให้แล้วเนี่ย ไม่เห็นต้องทำอะไรเลย ซื้อมาปุ๊บใช้ได้เลยอ่ะอาจ้า เป็นเคสซิลิโคนนะคะ ใส่ปุ๊บก็จะ แบบนี้เลย ดูเหมือนไม่ได้ใส่เลยอ่ะ บางมาก สวยด้วย เคสใส่เคลียร์แบบนี้เลยค่ะ ทำให้จับถนัดมือขึ้นนะ แล้วก็ไม่ต้องกังวลว่าถ้าทำตกแล้วจะเป็นรอยตรงตัวเครื่อง แต่ทางที่ดีออยก็แนะนำว่าอย่าทำตกดีกว่าค่ะ เพราะว่ามือถือเขาไม่ได้ทำมาให้เราทำตกอยู่แล้วนะ โอเคนะ เวลาที่เราเลือกมือถือสักเครื่องหนึ่งเนี่ยสิ่งที่เราคำนึงก็จะมีพวกเรื่องหน้าจอเรื่องสเปคใช่ป่ะแล้วที่สำคัญก็คือเรื่องกล้องใช่ไหมอย่างเซลฟี่เนี่ยให้มาถึง 32 ล้านพิกเซลออยลองถ่ายให้ดูดูซิว่า skin tone เขาทำได้ดีไหม 32 ล้านพิกเซลเนี่ยคือค่อนข้างความละเอียดสูงเลยนะนี่เขามี Beauty Mode ให้เลือกด้วยนะเราสามารถปรับได้สมมติเราอยากได้ skin tone ผิวเหลืองผิวชมพูเอาเลือกชมพูแล้วกัน <laughs> ตั้งให้แบบหน้าเนียนก็ได้ contour ก็ได้อะ contour ระดับ 5 ระดับ 1 เอาระดับ 3 แล้วกันกลางๆแล้วก็เอฟเฟกได้เผื่อบางคนแบบอยากใส่ฟิลเตอร์สีต่างๆแต่ออยลอง test ก็ตั้งเป็นไม่ใส่ฟิลเตอร์ก่อนเนาะ เขาก็ถามว่าจะแบบเป็นกลับภาพไหม mirror ไหมก็กลับละกันนะ on นี่ภาพที่ได้ก็โอเคเลยนะ อาจจะด้วยความที่กล้องละเอียดมากอะหน้าเราก็เลยค่อนข้างจะเห็นริ้วรอยเยอะแต่ว่าเราสามารถปรับได้นะว่าอยากจะแบบหน้าเนียนกว่านี้อะไรอย่างเงี้ยเผื่อบางคนไม่ชอบหน้าเนียนไง นี่แล้วก็พอถ่ายไปแล้วเหมือน AI เขาปรับให้ตอนนี้สวยขึ้นอ่ะ งามอยู่นะงามอยู่เด้อ ผ่านค่ะต่อไปเรามาดูกล้องหลังค่ะนี่ก็จะเห็นเลยว่ากล้องที่เขาเน้นก็คือกล้องหลักเลนส์ wide 50 ล้านพิกเซลนะคะแล้วก็จะมีเลนส์อื่นๆที่ออยบอกไปซึ่งถ้าเกิดให้พูดตรงๆเลยนะ 50 ล้านพิกเซลเลนส์ wide เนี่ยก็ถือว่าให้มาค่อนข้างเยอะแล้วก็ถ่ายออกมาเนี่ยออยค่อนข้างชอบเลยค่ะถ่ายสวยแต่ว่าอีก 3 เลนส์เนี่ย8 ล้านพิกเซล2 ล้านพิกเซล2 ล้านพิกเซลอ่ะออยว่าน้อยไปนิดนึงเวลาถ่ายเนี่ยก็อาจจะไม่ค่อยคมเท่าไหร่ค่ะซึ่งถ้าเกิดเพื่อนๆชอบถ่ายรูปเนี่ยก็แนะนำว่าให้ถ่ายเป็นเลนส์ wide ค่ะส่วนเลนส์ ultra wide เลนส์ macro เลนส์ depth เนี่ยก็ถือว่าเขาแถมมาให้แล้วกันอาจจะถ่ายขำๆถ่ายจริงจังก็ยังจะต้องเป็น 50 ล้านพิกเซลอยู่ค่ะแต่ก็ make sense นะเพราะว่าเขาให้กล้องหน้ามาตั้ง 32 ล้านพิกเซลเลนส์หลัก 50 ล้านพิกเซลถ้าเกิดเลนส์อื่นๆจะเยอะด้วยเหมือนกันเนี่ยราคามันอาจจะพุ่งไปนะคะอันนี้หมื่นกลางๆแต่ทุกคนได้กล้องดีๆมาทั้งกล้องหน้าแล้วก็กล้องหลังเลยมาดูที่เรื่องกล้องภายในกันบ้างนะคะรุ่นนี้เซนเซอร์เขาถือว่าใหญ่เลยแล้วก็ถ่ายที่แสงน้อยค่อนข้างดีค่ะมีฟีเจอร์ 4 in 1 Light Fusion ทำให้เราถ่ายที่แสงน้อยได้ดีขึ้นความคมชัดต่างๆเนี่ยก็มีฟีเจอร์ XD Fusion มาช่วยเขาจะเก็บภาพ 6 ภาพแล้วก็มาเป็น 1 ภาพทำให้แสงต่างๆเนี่ยมันถูกต้องมากยิ่งขึ้นส่วนเรื่องสีเนี่ยก็ไม่ต้องกังวลเลยค่ะหลายๆคนเวลาแต่งรูปเครื่องนึงก็สีนึงไปโผล่อีกเครื่องนึงเอ้าทำไมเป็นสีนี้เนี่ยออยเนี่ยประจำเรื่องนี้เขาได้มาตรฐานสีมาแล้วกับ DCI P3 สีชัดเป๊ะเวลาที่เราถ่ายภาพเนี่ยภาพจะสีตรงกับความเป็นจริงเวลาดูในจอเนี่ยก็จะเป็นจอมาตรฐานสีตรงแน่นอนไปดูเครื่องอื่นก็เป็นสีที่ใช่นะคะมาดูกันที่สเปคอื่นๆกันบ้างนะคะรุ่นนี้ชิปเซ็ตเขาให้มาเป็น Snapdragon 778G ซึ่งเป็นชิปเซ็ต 4G นะแต่ออยว่าก็โอเคส่วนตัวออยเนี่ยจะใช้ 4G มากกว่า 5G เลยด้วยซ้ำเพราะว่าในชีวิตประจำวันเราเนี่ยเราก็ไม่ได้โหลดอะไรแบบต้องการความเร็วขนาดนั้นนะ 4G ก็เพียงพอต่อการใช้งานแล้วเราต้องการความเสถียรมากกว่า ส่วนแรมเนี่ยเขาให้มา8 GB ROM 256 GB ก็เพียงพอต่อการใช้งานค่ะ อันเนี้ยเขาให้แบตเตอรี่มา 4,300 มิลลิแอมป์ซึ่งเป็น 4G เนี่ยก็ถือว่าใช้งานได้ทั้งวันเลยค่ะ แถมเขายังมีชาร์จเร็วมาให้ด้วยนะ เป็นหัวเว่ย Super Charge 66 วัตต์ ชาร์จได้แบบไม่ถึงชั่วโมงก็เต็มแล้วอะแต่ว่ายังไม่ได้ test นะ ใครอยากให้ test เนี่ยก็ขอรีวิวเต็มกันมาได้ ส่วนเรื่องของซอฟต์แวร์เนี่ยหลายๆคนถามกันมาเยอะนะว่าเป็นหัวเว่ยแล้วอาจจะแบบกังวลว่าใช้งานยังไง ตัวนี้เขาระบบปฏิบัติการเป็น EMUI นะ ซึ่งหน้าตาก็สีสันสดใสแบบนี้เลยค่ะ ใช้งานลื่นนะ แล้วก็ใช้งานง่ายด้วย ส่วนแอปต่างๆเนี่ยที่ปกติเราใช้ในชีวิตประจำวันเขาก็จะรวมมาให้อยู่ใน Huawei App Gallery ตรงนี้ค่ะ นี่เขาก็จะรวมแอปที่ปกติแล้วคนโหลดเยอะหรือว่าแอปจำเป็นหลักๆของเราไว้หมดเลยค่ะ Shopee เป๋าตัง TikTok มีหมดเลยนะ ที่ปกติเราใช้อ่ะเนี่ยเซเว่นอะไรเขาเอามาให้หมดแล้ว หรือว่าถ้าเกิดเรา search แล้วไม่เจอเนี่ย เราสามารถไปดูในนี้ได้นะคะ Petal Search ก็สามารถ search แอปที่เราต้องการได้เลยเนี่ย ก็จะมีขึ้นว่าปกติเราคน search อะไรกัน TikTok PUBG ฮะ
เดี๋ยวออย search เป็น RV แล้วกันเนี่ย เห็นปะก็มาเลยแล้วเราก็กด install ได้เลยค่ะ นี่เขาก็จะขึ้นดาวน์โหลดมาให้ก็รอดาวน์โหลดแป๊บนึง
นี่ออยโหลดมาแล้ว แล้วก็สามารถจัดโฟลเดอร์ได้ด้วย จัดเป็นเกม อันนี้เขาจะมี recommend ด้วยว่าแนะนำว่าให้โหลดอะไร หรือว่าจะจัด widget ต่างๆ ก็สามารถทำได้ค่ะ เอาว่าค่อนข้างครบเลยนะ ถ้าเกิดเราอยากได้อะไรแล้วอันนั้นมี APK เนี่ยก็สามารถโหลดได้หมดเลยค่ะ สรุปแล้ว huawei nova 9 รุ่นนี้เหมาะกับใคร ออยว่าเหมาะกับคนที่กำลังมองหามือถือในราคาหมื่นกลางๆสำหรับราคา Official เนี่ยเพื่อนๆสามารถกดดูลิงก์ด้านล่างได้เลยนะคะ ดูรายละเอียดต่างๆได้เลย แต่ราคาเนี่ยอาจจะเปลี่ยนแปลงไปบ้างแล้วแต่โปรโมชั่นของค่ายนั้นๆนะ ซึ่งสำหรับมือถือใน range ราคานี้ออยถือว่า huawei nova 9 ถือว่าคุ้มค่าเลยค่ะ ไม่ว่าจะเป็นหน้าจอโค้งที่ดูแล้วพรีเมียมเหมือนรุ่นเรือธงเลย ส่วนสเปคเนี่ยก็ไม่แพ้รุ่นเรือธงเลยนะ ออยว่าโดยรวมถือว่าโอเคครบรอบด้านเลยนะ เหมาะกับน้องๆนักศึกษาที่กำลังมองหามือถือที่ราคาไม่แพงจนเกินไป แต่ว่าสเปคคุ้มค่า หรือว่าแม้แต่ผู้ใหญ่ที่ใช้มือถือทำงานอย่างถ่ายรูปถ่ายสินค้าส่งให้ลูกค้าเนี่ย เครื่องนี้ก็สีตรงมากๆด้วย ออยว่าเหมาะเลยค่ะ ก็ประมาณนี้นะคะกับ huawei nova 9 เป็นยังไงบ้างเพื่อนๆชอบหรือเปล่า ถ้าชอบหรือไม่ชอบเนี่ยก็คอมเมนต์บอกกันได้นะคะ หรือว่าอยากให้ออยรีวิวตรงไหนก็บอกได้เลยนะ วันนี้ก็ประมาณนี้ค่ะ ขอให้ทุกคนมีความสุขและสนุกไปกับโลกเทคโนโลยี สวัสดีค่ะ